เมืองโบราณ ดำรงเนินนานมาพันปี เป็นเมืองเก่าแก่และ
อำเภอสูงเนินเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ มีการอยู่อาศัยของผู้คน ย้อนไปได้นับพันปี แบ่งเป็น3ช่วงสมัยวัฒนธรรม ได้แก่ช่วงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ หรือยุคโลหะ ช่วงสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น ในวัฒนธรรมสมัยทวาราวดี และช่วงสมัยวัฒนธรรมแบบเขมร ดังปรากฏหลักฐานคือ เมืองเสมา พระพุทธไสยาศิลา หรือพระนอน เสมาธรรมจักร ณ ตำบลเสมา ปราสาทเมืองแขก ปราสาทโนนกู่ และปราสาทเมืองเก่า ณ ตำบลโคราช ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองแต่โบราณ มีการผสมผสานวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ ในแต่ละยุคสมัยของชุมชนโบราณ อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน ปัจจุบัน อำเภอสูงเนิน มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางสังคมเกษตรกรรม และสังคมอุตสาหกรรม แต่วิถีชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ ยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรม ยามเย็นค่ำ หลังเลิกการทำงาน ทุกคนในครอบครัวจะมานั่งล้อมวง รับประทานอาหาร เรียกว่ากินเข่าค่ำ ถือเป็นวิถีชีวิต และประเพณีอันดีงามของชาวโคราชมาตั้งแต่อดีต เพื่อจารึกให้คนร่วมสมัย ได้สืบสานวัฒนธรรม และรับรู้ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ชาวอำเภอสูงเนินจึงได้ร่วมกัน จัดงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินขึ้น โดยต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2555 ณ บริเวณโบราณสถานปราสาทเมืองแขก บ้านกกอก ตำบลโคราช ในงานดังกล่าว จะจัดให้มีการร่วมรับประทานอาหารเย็นแบบพื้นถิ่น ที่เรียกว่ากินเข่าค่ำ ควบคู่กับการนั่งชมการแสดงจินตภาพ ประกอบแสง สี เสียง ชุดสีจนาสปุระ รวมถึงการแสดงนิทรรศการของดีเมืองสูงเนิน ท่านที่มีความสนใจ จะย้อนอดีตด้วยการร่วมกินเข่าค่ำสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ทำการปกครองอำเภอสูงเนิน โทรศัพท์หมายเลข 044419259 08 19679884 08 1955 4218 9-11 มีนาคม 2555 ขอเชิญร่วมย้อนกำเนิดถิ่นเดิมโคราช ต้องไม่พลาด งานกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนิน
เชิญมากินข้าวคำบ้านฉัน เชิญมากินข้าวคำบ้านฉัน วันสำคัญเทศกาลยิ่งใหญ่ ประเพณีที่ดีของไทย ไมตรีที่มีมากมายเชิญหญิงชายล้อมวงตรงมา สุริยันดวงตะวันลับลงสุริยันดวงตะวันลับลงนั่งล้อมวงกินข้าวกินปลามีอะไรให้เธอยกมาต้มไก่มีไหมแก้ว